วันนี้ก็จัด Delivery นะครับที่ศูนย์สำโรงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นรอบแรกนะครับ เพื่อนๆก็จะมีถุงใหญ่แล้วก็ถุงเล็กนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะเข้าไปเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆมาดูกันว่าข้างในมีอะไรอยู่ครับ นี่ครับเพื่อนๆถุงใหญ่นะครับก็จะมี chlophyll นะครับเพื่อนๆกล่องสีเขียวๆแบบนี้เนาะนะครับ วันนี้จัดมาทั้งหมด 10 กล่องนะครับ ก็จะเป็นลูกค้าประจำที่ไต้หวันนะครับเพื่อนๆคนที่นั่นเนี่ยคือเขาต้องดื่มกันเป็นประจำนะครับ ช่วยขับล้างสารพิษนะครับ เนื่องจากว่าคนไทยที่นั่นเนี่ยไปทำงานอยู่ในโรงงานนะครับ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีพวกสารตกค้างอยู่ในร่างกายนะครับ เพื่อนๆพวกฝุ่นละอองอะไรพวกนี้นะครับเขาต้องดื่มเป็นประจำเลยนะครับ อันนี้จัดไปทีนึงเนี่ยก็ประมาณ 10 กล่องบ้าง 20 กล่องบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นให้ด้วยเนาะนะครับ chlophyll 3 กล่องนะครับ จัดไป 3 กล่องแบบนี้เพื่อนๆจะได้แถมนะครับ แถมเป็นนะครับ